ดีไซน์ทำไมดื้ออย่างเงี้ยฮะแม่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำไม่ให้ทำทำทำไมฮะ ทำไมดื้อ
เอา
ดื้ออย่างนี้แม่จะตีนะแม่จะฟาดแล้วนะ ฮะ
อ้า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 ใช่ไหมใช่ด้วยใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ด้วยใช่ไหม
คือปกติอะเราชอบเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมลูกก็คือแม่แม่จะแกล้งทำเป็นแบบว่าตีดีไซน์บ้างแกล้งทำเป็นปั้มดีไซน์อะไรเงี้ยทุกคนแล้วแบบสายไหมเขาก็จะเข้ามาช่วยพี่ตลอดเลยนะ
ดีไซน์ทีวี
ทุกคนวันนี้นะแม่กุ้งจะตีดีไซน์ทุกคน หาไม้บรรทัดก่อน ไหนไม้บรรทัดอยู่ไหนวันนี้นะต้องตีดีไซน์ให้ได้เลยทุกคน ไปะอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าระหว่างที่แม่กุ้งตีดีไซน์นะสายไหมจะมีปฏิกิริยายังไงนะทุกคนมามาดูกัน
อะไรนะอะไรนะ
วันนี้แม่จะตีหนูโดนตีแน่หนูอ่ะเดี๋ยวแม่จะแกล้งทำเป็นตีหนูนะให้หนูอะแกล้งเธอเป็นร้องนะแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ย แบบร้องไห้แกล้งทำเป็นร้องไห้แกล้งเสียงดังๆเลยนะแม่จะดูว่าสายไหมจะทำยังไงโอเคปะ
แหละ
ดีไซน์ทำไมดื้ออย่างเงี้ยฮะแม่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำไม่ให้ทำทำทำไมฮะ ทำไมดื้อ ดื้ออย่างนี้แม่จะตีนะแม่จะฟาดแล้วนะ ฮะ
อ้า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 ใช่ไหมใช่ด้วยใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ด้วยใช่ไหมใช่ไหม
ไหนไปทำอะไรมาฮะทำไมดื้อจังเลยดื้อจังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ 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 ดื้อจังเลยดื้อจังเลยฮะ
โอ้ยใช่ไหมช่วยพี่ด้วยใช่ไหม
ฮะ ดื้อจังเลยนี่นะนี่นะ
โอ้ย
นี่นะนี่นะฮะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่นะ
ช่วยด้วย
นี่นะ ฮะ
ใช่ไหม
ฮะฮะนี่นะดื้อดื้อ
ใช่ไหม พี่เจมช่วยด้วย
ดื้อ ดื้อ ดื้อ
เออใช่ไหมอ่ะ
ดื้อ เฮ้ยดื้อทำไมฮะ
เออเออใช่ไหมช่วยด้วย
ฮะ ดื้อทำไมแม่บอกแล้วใช่ไหมห้ามดื้อ
ใช่ ใช่ไหมช่วยด้วย
ห้ามออกไปอีกนะทีเนี้ยออกไปรั้วบ้านแล้วจะฟาดนี้เฮ้ย
อ่ะใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยใช่ไหมช่วยด้วย
มานี่สิสายไหมมานี่ สายไหมมานี่เลยมา มานี่ มานี่เลยสายไหมอะมาแม่
กลัว
ใช่ไหม
มาฟ้องพ่อแล้ว
มาหาแม่ สายไหม มานี่สิ มาหาแม่สิ มาหาแม่สิมานี่เร็ว
อืมใช่ไหมใช่ไหมเอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมเออใช่ไหมช่วยด้วย
นี่ นี่ตีตีดื้อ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  ดื้อดื้อ
ใช่ไหม
ออกไปข้างนอกดื้อดื้อดื้อออกไปข้างนอกเหรอนี่นะนี่นะนี่นะ
เออใช่ไหม เออ เออใช่ไหมใช่ไหมช่วยด้วยเออใช่ไหม
นี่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 
เออ เออใช่ไหมช่วยด้วย
โดนแล้ว สายไหมจะช่วยพี่ไหม จะช่วยพี่หรือเปล่า
ไปไป ไปไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บังอาจทำแม่เหรอ นี่นะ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 นี่โอ้ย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 
ไปช่วยด้วย ช่วยไหมช่วยด้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยบังอาจกัดแม่เหรอ ฟาดพี่มันก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะช่วยไหม
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่ฟาดพี่นี่นะ
อ่ะช่วยไหมช่วยด้วยช่วยไหม
นี่นะ นี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาจับแขนแม่ทำไม ฮะพี่มันดื้อ ก็พี่มันดื้อฟาดพี่มัน
อ่ะช่วยไหมเออเออ
เอาโดนปากพี่แล้ว จะปากแตกแล้วมั้ง หมาโดน อันนี้นะทุกคนระหว่างที่ถ่ายคลิปเมื่อกี้นะที่แม่กุ้งแกล้งตีดีไซน์นะทุกคนก็ปรากฏว่าสายไหมเข้ามาช่วยดีไซน์นะโดยการงับมือแม่กุ้งนะทุกคนแต่ว่างับเบาๆเนาะแล้วพอแม่กุ้งเงยหน้าขึ้นมาคือน้องก็จะกลัวน้องก็จะวิ่งหนีแม่กุ้งนะทุกคนแต่ระหว่างนั้นนะได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะทุกคนคือระหว่างที่สายไหมกระโดดเข้ามาแบบมางับมือแม่กุ้งมาห้ามแม่กุ้งเนาะปรากฏว่านี่เลยหัวสายไหมนะกระโดดไปชนกับฟันดีไซน์กับปากดีไซน์นะทุกคนขอดูหน่อยค่ะดีไซน์ ดีไซน์ก็เลยแบบว่าได้แผลเลยนะทุกคนนี่นะ นี่นะชนกับหัวน้องนะทุกคนนี่ เป็นแผลเลือดออกเลย อ่ะ แม่กุ้งก็เมื่อกี้นะเอายาฆ่าเชื้อยาทาแผลยาพ่นยาพ่นแผลในปากยาฆ่าเชื้อนะพ่นให้แล้วนะทุกคนแล้วก็กินยาแก้ปวดแล้วเป็นไงคะปวดปวดเยอะอยู่ไหมลูก ปวดเยอะอยู่เพราะว่ามันโดนตรงใกล้ๆฟันเนาะ มันเป็นโคนเหงือกไงไหนดูสิ เลือดหยุดหรือยังคะ หยุดแล้วนั่นไงเลือดไม่ไหลแล้วแต่ว่ามันแดงอยู่ ฟันแท้ด้วยดีนะฟันไม่โยกฟันโยกไหมลูก ไม่โยกใช่ไหมคะจริงๆอ่ะน้องไม่ได้โดนแรงมากหรอกแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งตรงนั้นพอดีไง ก็เลยเลือดออก นี่ น้องก็ไม่ได้ตั้งใจนะทุกคนคือปกติอ่ะเราชอบเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมลูกก็คือแม่แม่จะแกล้งทำเป็นแบบว่าตีดีไซน์บ้างแกล้งทำเป็นปั้มดีไซน์อะไรเงี้ยทุกคนแล้วแบบสายไหมเขาก็จะเข้ามาช่วยพี่ตลอดเลยนะ แล้ววันนี้แม่กุ้งก็เลยแบบว่ากะว่าจะถ่ายคลิปให้น้องๆทางบ้านดูเนาะดันเกิดอุบัติเหตุซะงั้นทุกคนปกติไม่เป็นแบบนี้นะปกติไม่โดน นู่น ไปเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวรอดีไซน์ดีขึ้นก่อน กินยาแก้ปวดไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงดีขึ้นแล้ว หายปวดบ้างยัง ยังเหรอ มันเจ็บหรือว่ามันปวด
ปวด
มันปวด เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งใกล้ฟันไงติดกับฟัน มันก็เลยปวดแบบคล้ายๆเวลาฟันเราโยกอะไรอย่างเงี้ย ดีนะฟันไม่โยกกับฟันแท้ด้วยอะเนาะ อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ดีไซน์ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ